โอ้ยแย่แล้ว ตอนเนี้ยเจ้าของร้านน่ะเขากำลังมีแผนที่จะเอาพวกเราไปทำไอศกรีมด้วย โอเค ฉันจะตั้งสตินะ แล้วก็จะออกไปทางหลังร้านให้ได้เลย ก่อนที่เขาจะจับตัวเราไป แล้วรีบไปกันเถอะ อย่าให้เขารู้ตัวนะ เรามารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ อย่าทำเสียงดังนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ เจ้าของร้านคนนั้นน่ะเขากำลังจะเอาพวกเราไปแช่ช่องฟิตกันหมดแล้วนะรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
โอ้ยแย่เลย โอเค ฉันจะรีบไปจากที่นี่นะ โอ้ย น่ากลัวไปหมดเลย ดูสิ เอ้ยหนาวและเย็นมากๆเลย โอเค ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย นี่มันอะไรอ่ะ น้ำมันเต็มพื้นไปหมดเลย แล้วมันระวังน้ำมันด้วยนะ มันร้อนมากเลย โอเค นี่คงจะเป็น ท่อเตาอ่ะนะ อึ๊บ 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 โอเค ที่นี่มาที่ไหนกันอีกแล้วเนี่ย โรงงานนะเหรอ โอเค ฉันจะต้องไปทางนี้สินะ โอเค ฉันข้ามมาแล้ว ไปกันเถอะ อ้า โอ๊ยที่นี่มาที่ไหนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นห้องครัวอีกแล้วนะระวังนะสาวน้อย
โอเค แล้วต้องทำยังไงอะ ขึ้นขนมปังไปเหรอ โอเค เอ๊ะ ตายแล้ว ที่นี่ น่ากลัวจริงๆเลย น่าจะเป็นทางนี้นะ โอเค มีของทอดเต็มไปหมดเลย โอเค นำทางฉันไปเลย อ๊ะ รอฉันด้วย อ๊ะ อ๊ะ โอเค ฉันผ่านมาแล้ว ไปยังไงต่อเนี่ย มันจะพาเราไปที่ไหนอะ ดูสิ เอ๊ะ อะไรอะ นี่มันหุ่นยนต์อะไรอะ น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ย ทำไมมันเร็วขนาดนี้ล่ะ อุ้ย อุ้ย มีแต่หัวเด็กๆทั้งนั้น นี่เป็นไอศกรีม ที่ช่วยเหลือเราอะนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นทางเชื่อมนะ แค่ต้องเดินให้มันดีๆนะสาวน้อย
โอเค ฉันจะระมัดระวังนะคะ ไปกันเถอะ เฮ้ยดูสิ คุณลุงคนนั้นกำลังพูดว่าอะไรอะ subscribe ช่อง GamexCaster เหรอ ขอบคุณนะคะ โอเค อ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย สัตว์ประหลาดตัวใหญ่อย่างนั้นน่ะเหรอ ที่นี่มันแปลกประหลาดมากเลยอะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะต้องผ่าน โอเคเราจะไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ อ้าวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยมันกระเด็น โอ๊ย ฉันเวียนหัวมากๆเลยอะนะ โอเค เฮ้ย ตอนนี้มันเป็นทางไหนต่อเนี่ย ฉันอยากออกไปจากที่นี่แล้วอ่ะตอนเนี้ย เราต้องทำยังไงต่อ โอเค กระดูกของใครก็ไม่รู้อ่ะน่ากลัวจังเลย ฮะ เราจะไปยังไงอ่ะ เอ้ยมันมีทางอยู่โอเคมีกระดูกของยักษ์เต็มไปหมดเลย น่ากลัว
น้องหนูระวังด้วยนะ ใกล้ จะถึงทางออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยระวัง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  โอเค เฮ้ยต้องโดดอีกอ่ะ โอเค อีกนิดนึง แย่แล้วอ้า เฮ้ยเราต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะ เอ้ย ใกล้แล้ว ทุกคน อีกนิดเดียว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเค
เราต้องโดดลงไปทางหน้าต่างนั่นนะ
โอเค เฮ้ย เส้นทางอะไรน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย ฉันจะต้องสู้ให้ได้ อีกนิดเดียว โอเค อ้า
เธอทำมันได้แล้วนะ โชคดี
โอ้ยฉันไม่โชคดีด้วยเลย ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะ